วัวธนู เขาเรียกว่าครั่งพุทรา ก็เป็นเครื่องรางของขลังตั้ง ตั้งแต่ โบราณโบราณ ก็ประยุกต์มาจากศาสนาพราหมณ์ นี่ หลักในการสร้างวัวธนู เพราะว่ามันมีที่มาว่าวัว เป็น พาหนะของพระศิวะที่มีฤทธิ์ เดชมาก และเมื่อนำมาบูชาแล้วสามารถ ปกป้องคุ้มครองภยันตรายต่างๆได้ และก่อให้เกิด ความสมบูรณ์พูนสุขแก่ เจ้าตัวที่ คนครอบครอง อีกทั้งในสมัยโบราณนั้น ก็เวลาเกิดเพศภัยต่างๆ มักเชื่อว่าเกิดจากการถูกคุณไสยหรือมนต์ดำ คณาจารย์ต่างๆจึงปั้นหุ่นเป็นรูปวัวเป็นเครื่องรางของขลังไว้บูชาเพราะเชื่อว่า สามารถปกป้องและป้องกันภยันตรายต่างๆได้ โดยเรียกวัวนี้ว่าวัวธนู หรือวัวปั้นหุ่น ซึ่งวัวของคณาจารย์ต่างๆที่สร้างขึ้นนั้น วัวหรือวัวปั้นหุ่นที่ที่ถือว่าสุดยอด ก็คือของหลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทอง หลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทอง เป็นเครื่องรางที่ถือว่าเป็นมาตรฐานและได้รับความนิยมสูงสุดมาตั้งแต่โบราณ ดังมีวลีติดปากของนักเขียนเครื่องรางของขลังรุ่นเก่าที่ว่าปลัดขิก ปลัดขิก หลวงพ่อเหลือ เสือหลวงพ่อปาน หนุมานหลวงพ่อสุน วัวปั้นหุ่นหลวงพ่อน้อย อ่า นี่